นี่หลานยายเหรอ
เนี่ยหลานยายเรียบร้อยจะตายออกจะน่ารักดูที่มึงหาว่าติดยาเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ้องกะโหลก
ใครบอกผมติดยายาย
ก็ไอ้อ้วนเนี่ย
เหรอ
เออ
งั้นขอตังค์หน่อยดิ
เท่าไหร่ลูก
ร้อยยี่ฮะ
นั่น ขอร้อยยี่มันต้องไปซื้อมา
พ่อมึงเหรอ
อ้าว
ตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนแล้วร้อยยี่ ไม่คิดไม่คิด
เออ ขอใหม่ได้ไหมยาย
เท่าไหร่ลูก
สามร้อยห้าสิบ
นั่นราคานี้เลยสามร้อยห้าสิบมาตรฐาน
ไอ้หนูมึงเอาไปซื้ออะไรลูก
เอาไปซื้อกางเกงครับยาย
อ๋อซื้อกางเกง กี่ขาลูก
สี่ขาฮะ
นั่น นี่คุณยาย
อะไร
อยู่กับหลานหลานไปไหนเนี่ย
หลานน่ะเหรอ
เออ
โอ้หลานไปโรงเรียนลูก
เหรอ
ไปโรงเรียนเรียนเทคโนวัยรุ่นผู้ชายหล่อเรียบร้อย
ผมจะบอกอะไรให้นะ
อืม
ยายอย่าหาผมอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ทำไมลูก
ผมเห็นหลานยายเนี่ยมันไปทำลับๆล่อๆอยู่ท้ายซอย
โอ
สง้สัยว่ามันจะติดมาหรือเปล่า
นี่มึงต้องคำพูดเดี๋ยวนี้นะ มึงพูดไปได้ยังไงหลานกูติดมา
จริงๆ
หลานยายไม่ใช่คนอย่างนั้นเรียบร้อยเรียนดีไปโรงเรียนกลับบ้านตรงเวลาทุกวันมันจะเอาเวลาไหนมาติดยาไอ้บ้า
ยายไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อ
ถ้ายายไม่เชื่อยายดูพฤติกรรมของหลานยายเองก็แล้วกัน
ไม่มีทางอันนี้กี่โมงแล้ว นี่เลิกเรียนพอดี
โอ้
โอ้นี่ไงหลานยาย
ฮัลโหลเทส
ฝนที่ตกอยู่ทางนี้ หนาวถึงคนทางไหน
อ้าว
ยังอยากได้ยิน เรื่องอะไร ยายลำบากอะไรไหม ยายสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ยายมีไข่ใช่ไหม มีสองใบ หรือเปล่า
รู้ได้ไงว่าต้มมา
อย่าลืม เล่าสู่ กันฟัง
แต่ที่จริง มีใครอยู่ใบเดียว
โอ้ ยายต้มมาใบเดียวเหรอ
อาต้มมาใบเดียว
เชิญยายนั่งก่อนครับโอ้นี่หลานยายเหรอ
ไม่ได้เผื่อหลาน เนี่ยหลานยายเรียบร้อยจะตายออกจะน่ารักดูที่มึงหาว่าติดยาเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ้องกะโหลก
ใครบอกผมติดยายาย
ก็ไอ้อ้วนเนี่ย
เหรอ
เออ
งั้นขอตังค์หน่อยดิ
เท่าไหร่ลูก
ร้อยยี่ฮะ
นั่น ขอร้อยยี่มันต้องไปซื้อมา
พ่อมึงเหรอ
อ้าว
ตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนแล้วร้อยยี่ ไม่คิดไม่คิด
เออ ขอใหม่ได้ไหมยาย
เท่าไหร่ลูก
สามร้อยห้าสิบ
นั่นราคานี้เลยสามร้อยห้าสิบมาตรฐาน
ไอ้หนูมึงเอาไปซื้ออะไรลูก
เอาไปซื้อกางเกงครับยาย
อ๋อซื้อกางเกง กี่ขาลูก
สี่ขาฮะ
นั่น กางเกงบ้านยายแล้วสี่ขาเนี่ยฮะมันต้องเป็นม้า
กางเกงอะไรวะสี่ขา
สองตัวมีสี่ขาดิยาย
เอาโง่อีกโง่สองตัวก็สี่ขาสิไอเวน
เออ ไม่บอกแล้วซื้อสองตัว
สีอะไรลูก
ส้มป๊อกครับ
นั่น กางเกงบ้านยายอะสีส้มปอกไม่มีอะมีแต่ม้า
เฮ้ยสีส้มแป๊ดยังมีเลยทำไมสีส้มป๊อกจะไม่มี
ใช่
ดูเกงในยาย
สีอะไรอ่ะ
สีเขียวสะท้อนแสง
โอ้
สามร้อยห้าสิบยาย
เท่าไหร่นะลูก
สามร้อยห้าสิบ
จำไว้นะลูกยายสอนเสมอเราเป็นคนจนหัวกูหัวหัว เป็นคนจนต้องรู้จักคุณค่าของเงินเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ยายสอนหนูเสมออยากได้ตังใครเนี่ยเขาไม่ให้ฟรีหรอก
อ๋อ
ถ้าอยากจะได้ตังยาย
ครับ
ร้องเพลงพี่เบิร์ดให้ยายฟังได้ยายให้ลูก
โอ้ได้เลยแฟนจ๋ายายชอบ
เออดีมากเลย
เฮ้ย
อีนางเอ้ย
เฮ้ยมึงร้องเป็นหรือเปล่าวะ
อียัง
ทำไม
ดูกูนี่ อีแกเอ้ย
<laughs> อีนางอีนาง
อีหยังไรเด็กเฮีย
อ้าวแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ
อ่า
อยู่นี่แล้วนะ
เอ
ขยับมาใกล้ๆ
อาละวะ
เอาแฟนจ๋าแล้วเป็นเนื้อ้คู่
โอ้ยายยายโอ นั่งก่อนนั่งก่อน
รักจริงไหมอูโอ้แม่ยอเชื่อ
แม่ยอเชื่อ
ฮักเจ้าพลวันบลวงหลอกฮักเจ้าพลวันบกิมบกอกฮักชาติเนื้อไผ่ฮักชาตินักแม่เอ๋ย้
เย
คำลวงไอ้อย่างน้ำไหลเชี่ยวก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวคนไหลใจ
เอายาย จะกูกูเจียก็มีให้เนื้อ
คืนนะ
มันจะได้กลุ่มใจแจ๋เจ้า
ที่โจเบเบ้
พี่โจเบเบ้อ่ะพี่โจตาละยาย
ที่โจตาลาลาอ้าวที่โจเบเบ้
ยายนั่งก่อน
ที่โจตาลาลาขี้หกเบเบ้
ร้องทำไม อ่ะ
ขี้หกตาลาลาขี้ตั๋วเบเบ้ขี้จุก็ได้ขี้ตั๋วก็ดี
เต้นทำไม เออ วู้
ขี้โจ อ้าวยายเป็นไรวะเนี่ย ยายไม่ขึ้น
ยายเฮ้ย ยายนั่งก่อน
โอ้โห
นั่งก่อน
โอ้โหโอ้โหนี่เป็นไง
อ้าว
moonwalk โอ้โหมันแก่แล้วนะเนี่ย
ยาย ยาย พอแล้ว
ยายทำอะไรอ่ะยายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ เอา
ดีไง หายเต้นไม่ได้ห่วงรองเท้าเลย
เดี๋ยวก็สุดสาครแม่งเลย
จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้า เออเออ
จ้าจ้าจ้าเสียงแจ๋วจ้าจ้าจ้าเสียงดอยตามผู้ใหญ่หมามันไม่กัด
เจ้าเจ้าเจ้าเสียงใจ มา
กัดไม่เข้าเพราะอีแก่หนังเหี่ยว นี่ของแท้
หาย หายเหนื่อยยังยาย
อะไรนะลูก
หายเหนื่อยยัง
โอ้ยหายแล้วโอ้ยหายไม่ไปเค้งเลย
สามร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ลูก
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ไม่มี
อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Right Comedy นะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม